ประเด็นดราม่าและประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกประเด็นหนึ่งในขณะนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยขึ้นแฮชแท็กอันดับหนึ่งใน Twitter ด้วย ก็คือประเด็นร้านบุฟเฟ่แซลมอนที่เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นนะครับ หลังจากที่มีการเทลูกค้ากลางอากาศ จู่ๆร้านบุฟเฟ่แซลมอนแห่งนี้ก็ปิดตัวลง โดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย พนักงานเองก็ไม่ทราบ รวมไปถึงผู้จัดการร้าน แล้วก็เจ้าของแฟรนไชส์ต่างๆเองเนี่ยก็ช็อกไปตามๆกัน อีกทั้งยังมีข่าวลือต่างๆนานาว่าธุรกิจ บุฟเฟ่ร้านนี้เนี่ยไปไม่ไหวแล้ว และมีหลายสาขามากในประเทศไทยนะครับ เจ้าของแฟรนไชส์ต่างๆก็ไม่รู้มาก่อนพนักงานผู้จัดการสาขา พูดไม่ออกไม่รู้จะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง มีข่าวลือว่าธุรกิจบริษัทนี้เนี่ยติดหนี้ซัพพลายเออร์อยู่หลายสิบล้านบาท นะครับ แล้วก็มีการขาย gift voucher ไปก่อนหน้านี้เป็นจำนวนมากหลายคนซื้อไปเยอะ มูลค่าความเสียหายเนี่ยนับไม่ถ้วน แต่ที่น่าโศกเศร้าไปยิ่งกว่าก็คือพนักงานในธุรกิจนี้เนี่ยหลายชีวิตจะต้องตกงานนะครับ โดยทันทีถูกลอยแพหรือไม่ ล่าสุดทางผู้จัดการสาขาร้านบุฟเฟ่แซลมอนแห่งนี้เขาออกมาโพสต์บอกเล่าปัญหานะครับที่ แบบละเอียดยิบที่เจอมานะครับ ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีสัญญาณเตือนมาก่อนเลย แม้กระทั่งตอนนี้ตัวผู้จัดการและก็พนักงานหลายๆสาขาเองก็ยังมีความหวังแบบริบหรี่ พร้อมกับฝากข้อความสุดท้ายไปถึงบอสที่เคารพรักนะครับเนี่ยครับทางผู้จัดการสาขาร้านบุฟเฟ่แซลมอนแห่งนี้นะครับเขาออกมาโพสต์ในกลุ่ม Facebook กลุ่มคนรักบุฟเฟ่เนี่ยนะครับเขาอ้างว่าเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ย ไม่ทราบมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ และมารู้ในเช้าของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับหลังจากเจ้าของเนี่ยดีดตัวเองออกจากไลน์กรุ๊ปทั้งหมด และไม่มีใครสามารถติดต่อได้นะครับ โดยมีรายละเอียดข้อความที่โพสต์เอาไว้นะครับเขาบอกว่าจากหลายๆความคิดเห็นในโซเชียลมีการพาดพิงถึงพนักงาน ร้านเราเนี่ยคือหนึ่งในผู้จัดการสาขา ขออธิบายแบบนี้ พนักงานรวมถึงเจ้าของแฟรนไชส์ทุกท่าน ไม่มีการทราบมาก่อนจริงๆ ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น พวกเราเนี่ยเพิ่งมารู้ในเช้าวันที่ สิบเจ็ด หลังจากเจ้าของบริษัทเนี่ยดีดตัวเองออกจากไลน์กรุ๊ปทั้งหมด และไม่มีใครสามารถติดต่อได้ เราจึงมีการปรึกษากันในกลุ่มผู้จัดการว่าจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ายังไง จึงได้ฉันทามติร่วมกันว่าปิดบริการไปเลยหนึ่งวัน เพราะยังมีความหวังว่าจะสามารถติดต่อกับเจ้าของบริษัทได้ นี่นะครับ ลูกค้าหลายคนก็เลยกระหน่ำโทรเข้าสอบถามถึงสาเหตุจากพนักงาน ระบบส่วนกลางเนี่ยล่ม จึงกลายเป็นคำตอบที่พวกเราคิดขึ้นได้ ขณะนั้น เพราะพวกเราเนี่ยก็ไม่รู้จะให้คำตอบกับลูกค้ายังไง ถ้าจะบอกว่าติดเจ้าของ บริษัทไม่ได้จู่ๆเขากลับมาดำเนินการต่อเนี่ยกลัวจะมีปัญหาในหน้าที่การงานเหมือนกัน ผู้จัดการยังบอกนะครับว่าขอยืนยันว่าทั้งตัวพนักงานและหุ้นส่วนแฟรนไชส์ต่างๆเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็นหรือวางแผนกันมาก่อน วันที่ สิบหกเนี่ยยังเปิดบริการตามปกติไม่มีสัญญาณเตือนใดๆ ส่วนที่ตั้งข้อสังเกตกันว่าทุกสาขาเนี่ยพร้อมใจกันปิด เป็นเพราะการตัดสินใจเฉพาะหน้าของพวกเรา เนื่องจากทางซัพพลายเออร์ไม่ส่งไม่ส่งวัตถุดิบมา ก็ไม่รู้จะขายจะขายของยังไงนะครับบริษัทก็ยังติดหนี้ค้างเก่าอยู่ด้วยไม่มีวัตถุดิบที่ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมพนักงานยังเงียบ เขาขอถามกลับไปว่าถ้าคุณมาเป็นพนักงานเนี่ยคุณจะทำยังไงดี นี่นะครับตอนนี้เขาบอกว่ากำลังตั้งหลักรวบรวมสติว่าจะเอายังไงกันต่อ รู้รู้กันอยู่ว่าคงทำอะไรมากไม่ได้ไปกว่าการฟ้องกรมแรงงานและรับเงินเยียวยาอันน้อยนิดหรือมันมีวิธีที่ดีกว่านี้ นี่เขาบอกก็ขอความเมตตาใครมีความรู้ชี้แนะได้มีทั้งไทยและต่างชาติที่เป็นพนักงานโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยเขาบอกว่าน่าเห็นใจมากครับเพราะทุกคนเนี่ยได้ยื่นเรื่องและเสียการเงินในการดำเนินเรื่องเอกสารไปแล้วครึ่งทางจู่ๆโดนเทกลางอากาศพวกเขาจะเอาอะไรกินคำถามนี้ดังในหัวตลอดเพราะเราเป็นผู้จัดการสาขา คลุกคลีอยู่กับพนักงานมันมีความผูกพันกันมากมันเจ็บปวดตอนเรียกประชุมต้องแจ้งข่าวร้ายกับพวกเขาพิมพ์ไปก็ร้องไห้ไปบริษัทนี้เนี่ยไม่มีทีมบริหารไม่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลบัญชีอะไรเลย นี่นะครับเขาบอกอำนาจบริหารอยู่ที่การตัดสินใจของเจ้าของบริษัทเพียงแต่ผู้เดียวพอเจ้าของบริษัทคนหนึ่งหายไปเนี่ยมันเลยล้มทั้งระบบแบบนี้ ก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจที่เขาออกมาโพสต์นะครับคุณผู้ชมนี่เขาก็บอกว่าจากนี้เนี่ยก็ต้องหางานให้กับบรรดาลูกน้องทำไปก่อน กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเจ้าของบริษัทเนี่ยจะติดต่อกลับมาไหมไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบรรดาร้านต่างๆนะครับที่เป็นธุรกิจเหมือนกันเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์นี้บอกว่ายินดีจะรับสมัครพนักงานเพิ่มผู้จัดการสาขานี้มาทำได้เลยเปิดรับรับเลยต่างๆนานาช่วยเหลือกัน ทั้งนี้นั้นก็เหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับคนที่ซื้อ gift voucher ไปก็ดีคนที่เพิ่งซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ไปก็ดีต้องแบกรับภาระที่หนักอึ้งจริงๆนะครับเห็นใจข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ